ร่วมกันเป็นเส้นประสาท Sciatica นี่ครับอยู่ในช่องเชิงกรานเราลอดออกไปด้านหลังอ้อมไปเห็นไหมครับอ้อมไปด้านหลังกลายเป็นเส้นประสาท Sciatica ซึ่งเส้นประสาทตัวเส้นใหญ่เนี่ย มันมีโอกาสที่สิอักเสบหรือถูกกดทับก็ได้คันมันอักเสบหรือกดทับเฮาก็สิปวดร้าวนะครับปวดร้าวไปด้านหลังนะครับโดยเฉพาะเวลาเฮาไอเฮาจามเฮายกของหนักเกิดแรงเบ่งนี่มันจะปวดป๊าบป๊าบเลยนะครับ ซึ่งลักษณะนี้แหละที่เขาเรียกว่าเจ็บตานกเอี้ยงนะครับ มันนี้มาเบิ่งสาเหตุเกิดจากหยังสาเหตุเฮาก็ไล่ตั้งแต่ระดับเอวนะครับเพราะว่าเส้นประสาทพวกนี้ต้นกำเนิดมันออกมาจาก เส้นประสาทไขสันหลังระดับ L1 ถึง L5 ก็หนึ่งเกิดจากหมอนรองกระดูกนะครับที่มันอยู่ขอต่อระหว่างกระดูกเอวกระดูกอันที่1ถึง5นี่มันจะมีหมอนรองอยู่นะครับมันเสื่อมแล้วมันปูดออกมาแล้วมันไปกดทับ ซึ่งทางการแพทย์เขาเรียกว่า herniated nucleus pulposus นี่ครับตัวนี้มันปิ้นออกมานี่ บางที่มันก็หายเองได้หมายถึงว่ามันพุบเข้าไป มันหดเข้าไปเท่ากับบ่มีอาการหรือกลไกร่างกายธรรมชาตินะครับสร้างเม็ดเลือดขาวมาไปกัดกินให้มันหายไปอาการก็หายไปได้นะครับ หรือบางที่ถ้ามันบ่หายนะครับ หมอเขาก็สิรักษาเขาก็สิไปตัดตัวนี้ออกนะครับอันนั้นก็เกี่ยวกับตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่ากระดูกสันหลังเขาเสื่อมนะครับ อันที่สองสาเหตุที่เฮ็ดให้เกิดอาการเจ็บตานกเอี้ยงได้ก็คือกระดูกสันหลังไม่สมดุลนะครับคล้ายๆว่าหลังบ่ตรงเอียงซ้ายเอียงขวาอาจจะเกี่ยวกับการทำงานหรือยืนอยู่ท่าใดท่าหนึ่งนานๆเอี้ยวตัวโนดๆโดนๆนะครับก็เลยเฮ็ดให้กระดูกสันหลังเฮาบ่สมดุลนะครับ มันก็ไปกด ทับเส้นประสาทเฮาได้นะครับเฮ็ดให้อาการนี้ได้นะครับ แล้วก็สาเหตุที่3ที่พบดูก็คือกล้ามเนื้อ piriformis นะครับกล้ามเนื้อตัวนี้มันสิหนีบเส้นประสาทนี้ ก่อนที่เส้นประสาทนี้สิออกมาด้านช่องเชิงกรานด้านหลังนี่ มันตอนมันมุดออกมานี่มันสิถือกล้ามเนื้อ piriformis มัดนี่แหละหนีบไว้มันเถาะ กรณีที่เฮานั่งโดนๆนั่งเฮ็ดงานโดนๆนั่งทับ หรือว่า ภาวะ ตั้งท้องนะครับ มันเลยให้เฮ็ดกดเกิดทับเกิดหนีบ มันก็สิปวดได้สังเกตเวลาคนตั้งท้องเดินก็สิเดินก้องเจาะก้องเจาะเห็นไหมครับ แล้วกล้ามเนื้อถ้ามันเป็นๆหายๆบางทีมันก็เกิดพังผืดไปทับเฮ็ดให้เขาเกิดอาการ เจ็บตานกเอี้ยงนี่ได้นะครับที่นี่ คนใดที่เป็น ที่มีโอกาสเป็นเจ็บตานกเอี้ยงสูงครับเท่ากับพ่อได้อยู่ในคนหากลุ่มครับหนึ่งผู้สูงอายุนะครับมีโอกาสเป็นศูนย์เพราะว่าสูงเพราะว่าเสื่อมมันหลายสองคนที่มีน้ำหนักตัวเกินมาตรฐานนะครับมันแรงกดกันหลาย สาม คนที่ ทำงานท่าทางยกของผิด ยกของเราเอี้ยวตัวก้มก้มเงยๆผิดท่านี่ก็มีโอกาสที่เป็นสูงนะครับ อันที่สี่ก็คือคนที่นั่งท่าเก่าโดนๆนะครับ หรือว่าสวมรองเท้าส้นสูงในสุภาพสตรีนะครับ หรือเขาเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มมันไปกระทบกระแทกแถวบริเวณก้นนั่นเองนะครับกับเอวก็เฮ็ดให้เกิดได้นะครับด้านที่ห้ากับคนที่เป็นเบาหวาน ผู้ใดที่มีโรคเรื้อรังเบาหวานนี่ก็มีโอกาสที่เส้นประสาทตัวนี้ที่ อักเสบได้นะครับ การดูแลตัวเองนะครับ คันเราดูแลตัวเองภายในอาทิตย์หนึ่งแล้วมันยังบ่ดีบ่ไข้ก็ควรจะไปพบหมออยู่โรงพยาบาลนะครับ การดูแลหนึ่งก็คือเราสิต้องพยายามพักผ่อนนะครับ พักผ่อนบ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหนักนะครับ นอนพักนะครับ อันที่สองอาจจะใช้น้ำเย็นมาประคบก็ได้นะครับ บริเวณที่มันมีอาการปวดร้าวนะครับ อันที่สามเขาก็เฮ็ดกายภาพบำบัดนะครับ กายภาพบำบัดที่ช่วยได้นี่ก็คือเพิ่มความแข็งแรงของหน้าท้อง และหลังเขาเรียกว่า core muscle นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อแกนกลางของร่างกายนะครับ ไปเฮ็ดให้กล้ามท้องให้แข็งเฮ็ดให้กล้ามหลังให้แข็งครับ มันยิ่งคาอยู่ครับถ้าเราไปฝึกนะครับ อันที่สี่เขาอาจจะกินยาแก้ปวดพวกพาราเซตามอลนะครับ ยาสามัญประจำบ้านได้นะครับ กินกะ4 ถึง 6 ชั่วโมงค่อยกินเม็ดนึงอย่ากินดูหลายกินหลายๆ มันก็มีผลเสียต่อตับนะครับ แล้วก็อันที่ห้าเขาก็ปรับท่าทางซะ เวลาสิยืนสินั่งสินอนสิยกของนะครับก็ให้ระมัดระวังแล้วก็ อย่าไปยกของหนักนะครับ คันเฮาดูแลห้าประการนี้แล้วคันมันยังบ่ดีขึ้นบ่ไข้ขึ้นนะครับเฮาก็ควรสิไป หาหมอนะครับโรง